สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chatba นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาวันนี้ฮะมาอยู่นี่เลยครับทำ quest ครบ เก้าร้อย แต้ม มาเปิดซะหน่อยอะคุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่ทำมาแล้วนะฮะ ใช้เวลานานมาก วันนี้มาเสียดีเลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ ขอ ที วาย แบบแจ่มๆหน่อยนะท่านผู้ชมอย่างน้อยๆมาร์เคลาโน่ก็ยังดีอื้อมาแสงเดียวฮะราชาแสงเดียวเหมือนเดิมมาจังหวะนี้ ยังไง แน่นอนฮะบราซิลฮะ แอล ดับเบิลยู โอ้โหเรียบร้อยฮะเวเนเซลสโอ้โหไม่ธรรมดานะ ประมาณเกือบเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเยอะอยู่นะ ราคาโอ้โหได้มาร์เคลาโน่ด้วยฮะไม่ธรรมดาครับจังหวะนี้ ถือว่าสวยงามจัดไป ไอ ดี แรก ไอ ดี ที่สองไปต่อเลยครับมาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองเลยครับเดี๋ยวเรามารุยกันเลยเก้าร้อยแต้มเหมือนกันโอ้โหบอกได้เลยว่า ไอ ดี แรกนี่อย่างคุ้มมา ไอ ดี ที่สองจะเป็นอย่างไร ไม่อยากจะลุ้นเยอะนะแต่ขอแบบ สามสิบยี่สิบ ล้านขึ้นไป จังหวะนี้มาแล้ว ยังไง ประเทศอังกฤษฮะ ซี บี โอ้โหเดี๋ยวนะ รอบนี้มาเก้าสิบเอ็ดเลย โอ้โหไอดีแรกตะกี้ก็ได้สโตนเหมือนกันนะโอ้โหเก้าสิบสองครับเยอะที่สุดเจ็ดล้านครับโอ้ยังดีที่ได้มาร์เคลาโน่นะมาฮะต่อเลยไอดีที่สามนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับใครที่แลกแล้วนะฮะคอมเมนต์ข้างล่างด้วยว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับมาจังหวะนี้ขอลุ้นๆหน่อยนะโรนัลโดอาร์ไนก็ได้ฟันเดอร์ซาก็ได้มาโถไม่ค่อยจะออกออกให้หน่อยมาครับแสงเดียวเหมือนเดิมแสงเดียวจังไป จังหวะนี้ลุ้นประเทศก่อนเลย เยอรมันว่ะ ซี เอ็ม อืมแม่งแม่งแล้วนะอืมเรียบร้อยครับบรันนะฮะผมโอ้โหเรียบร้อยครับเก้าสิบซะด้วยแต่เป็นกิสมันเก้าสิบสามนะที่เยอะที่สุด เฮ้ยเหนื่อยใจมาครับไอดีสุดท้ายแบบอือหือแห้งๆเลยนะไอดีแรกเปิดไปดีไงแบบหลังๆไม่ดีนี่แย่เลยนะมาลุ้นกันเหมือนเดิมฮะไม่คาดหวังไม่เสียใจไม่เสียดายจัดมาราชาแสงเดียวมาครับ อือหือแบบลุ้นอ่ะ โครเอเชียครับโอ้โหโมดิตแน่นอนแต่จะเป็นปีไหนก็มีอยู่ปีเดียวหรือเปล่า เก้าสิบสองครับอือหือ เหนื่อยเลยฮะเก้าร้อยแต้มเล่นมาแล้วสูงสุดซะด้วยมาร์เคลาโน่ไม่มาซะด้วยครับโอ้โหก็จบกันไปครับ